สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปเที่ยวมุมต่างๆของจังหวัดกระบี่นะคะ จะมีหลายๆมุมมากที่ว่าสวยจ้ะ มุมตรงนี้ก็สวยมากจ้ะ เชิญชมกันเลยนะคะบรรยากาศทะเลตรงนี้ก็สวยไม่เท่าไหร่นะที่ว่ามองนะ จะมีที่ตรงอื่น สวยมากกว่านี้ก็มีจ้ะ อันนี้เนื่องจากว่าถ่ายย้อนแสงเนาะแล้วลูกสาวก็พาเดินเที่ยวจ้ะ เดินเที่ยวถ่ายคลิปให้แม่จ้ะ เนี่ยมุมแถวนี้ก็จะอยู่ที่จังหวัดกระบี่จ้ะ ก็มุมตรงนี้จะไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะ บางทีแบบว่าจะเป็นโซนส่วนตัวอะไรเงี้ยเดินชมบรรยากาศกันนะคะ
คือลูกสาวก็ขาเปลี้ยแล้วค่ะ สนุกนะ ก็คือจะมีเกาะหลีเป๊ะที่ไปกับมึง แล้วก็เกาะพีพีที่ไปกับเดีย แล้วก็เกาะเต่า
ลูกสาวก็เดินจนขา <laughs> เปลี้ยจ้ะ
เป็นเกาะมันจะมี walking street
ไกลมากก็จะเดิน
นั่นแหละแบบเยอะเลยมันยาว แล้วมันก็มีของแบบแบรนด์เนมบ้างไม่แบรนด์เนมบ้างอะไรอย่างเงี้ย บิสโทว่ายน้ำบาร์ร้านกาแฟเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย เยอะ แล้วก็อย่างน้อยตอนเย็นน่ะ มันก็จะมีบาร์แบบริมหาดเนี่ย <coughs> ร้านอาหารบวกบาร์อะก็จะมีทั้งร้านอาหารด้วยแล้วก็บาร์ด้วยเนาะมันก็จะทำให้เราตอนเย็นเราก็จะมี activity ได้ทำได้ไง
ตรงนี้ก็มุมสวยจ้ะ ที่ว่าเรือวิ่งใน อ่าวทะเลจ้ะ แล้วก็มี ดำน้ำกันนะจ๊ะ นี่ก็ตรงที่พักจ้ะ ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณจ้า